กอเอ๋ย
กอเกยกอไก่
นั่งเฉย
ขอไข่
ดูยายาว
ขอขวด
ของเรา
คอควาย
ห้านา
คอคน
กัง
ขอระฆัง
กังบ้าน
งองู
เที่ยวเลย
งองูเลื้อยคลาน
ที่ เราเลี้ยวกัน
จอจาน
ใช้ได้
เท้าชิง
ที่ดัง
เท้าช้าง
เรื่องนี้
พระพ่อ
เรื่องเจ๊
ชอขันเชอ
ต้นไม้
ยอหญิง
ต่อ
ดอชดา
เขียวเขีย
ปปะตัก
ๆพูดดีๆลูก
แต่เว
สอสันฐาน
ไปจากกันลูใช้ดูกันดีเดียว
ทอนางมนโท
เออ ได้ค่ะได้
ทอนางมนโทอะไร
กันดีเดียว
นะดีๆเร็วจะได้แบบ
ทอมนโทอะไร
ก็เป็น
ให้นัดดูไงลูกถ่ายให้นัดดูลูก
เร็วเร็วทอมนโท
หน้าขาว
ทอผู้เฒ่า
หน้าเลย
นอนเนน
นอนเย็นเด็ก
ดอเด็ก
โดเด็ก
ดอเด็กอะไร
โดเด็ก
ต่อเต่า
อย่างจูง
ทอถุง
ใหญ่ของ
ทอทหาร
โยตรง
ทอทง
ให้แก้ไข
นอนหนู
นอนหนูคือครับ
ไม่ใช่ครับบอใบไม้
คือครับ
ไม่ใช่ปอปลา ปอปลาอะไร ปอปลาอะไร ปอปลาตากลม
ปปากระกลม
ผอพึ่งทำรัง
ของที่ กระดูในนี้ แม่ไม่ต้องดูในนี้
ผอพึ่ง
ทำมาม
ทำรัง
ข้างล่าง
ฝอฝา
ติด
อ่าพอพาน
พาดหัว
วางตั้ง
วางตั้ง
ฟอฟัน
วาง
พอสำเภา
ต้อหมา ต้อหมาหมอฟัน
พอสำเภาอะไร
หมอฟัน
อ่ามอม้า
ทุกครับ
ยอยักษ์
ใช่ใหญ่
ลอเรือ
ใครใส่
ลอลิง
ใจยาว
วอแหวน
ของ สองเลย
สอสารา
ของลาย
สอฤาษีพูดตาม
สอยสี
สอเสืออะไร
สอเสือเป็นหนี
ไม่ใช่หอหีบ ใส่ผ้า
ใส่ข้า
ตอจุฬา
แค่หนู
ออ่าง
ออใส่อะไร
ออ่างยืนมอง
ออาดูมอง
หอนกฮูก
ตาโต
หอนกฮูก
ตาโต